สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ คันนี้แยกอะไรนะครับ เครื่องเกียร์ปกติครับสตาร์ทรถสตาร์ทติดครับรถใช้งานครับ สนใจอะไรชิ้นไหนครับโทรมาถามโทรมา สอบถามแกได้ครับ ว่าจะเป็นล้อแม็กปล่อยหมดครับทั้งคันสตราด้าครับ โอ้ นี่ภายในครับเบาะอะไรก็สนใจครับทักแกได้เลยครับ นี่ ภายในครับ ตรงประตูครับแยกอะไรทุกชิ้นครับ คันนี้ไม่มีเอกสารนะครับมีแต่ใบซื้อขาย รถสตาร์ทติดใช้งานปกติเลยครับ จะยกหรือจะแยกครับได้หมดครับ ปกตินะครับนี่ ไม้ขึ้นปกติครับ ใครจะยกไปทั้งคันก็ได้ครับสนใจโทรมาสอบถามแกได้ครับ สตาด้า สี่ประตู สภาพก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สวยๆกันเลยครับ นี่สตราด้าครับจะยกจะแยกครับทักมาได้ครับ คันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับนี่ ทำสีเรียบร้อยแล้วครับ สีก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับแกเอาสีนี้แล้วครับ คันนี้ห้าหมื่นห้าครับสตาร์ทขับกลับบ้านได้เลยครับ ตัวรถ ก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ครับ จะประมาณนี้เลยครับนี่ห้าหมื่นห้า คันนี้เคยสตาร์ทให้ดูแล้วครับโป๊ะชึ่งเลยครับนี่ สวยๆเลยครับ เป็นเครื่องนิสสัน ที ดี สองเจ็ดฝาแดงครับ
เอาเครื่องให้เขาใส่ก็ไม่ได้
หน้าก็ประมาณนี้เลยครับนี่ ฝากระโปรงก็เป็นสีดำ
พี่ถ้าเขาใส่ไอ้ล้อสองสองข้างนั้นเขาเอายังไง
นี่ครับประมาณนี้เลยครับ
ล้อล้อเข้าสองข้างเทยังไงครับเข้าสองข้าง
คันนี้ก็เก็บรายละเอียดเกือบเสร็จแล้วครับเหลือเล็กๆน้อยๆ
เทมันเล่นมา
รถซิ่งด้วย
ฮะ
ซิ่งเรียกสนใจมีอะไร
นี่
นี่ใจร้อน
อืม พอพอ
ประมาณนี้เลยครับนี่
มันใส่ตู้เชี่ยวนี่
ห้าหมื่นห้าครับ
วิ่งมา
คันนี้ช่างขับมาบอกว่าขับจนหัวฟูหมดแล้วครับเหยียบได้เป็นร้อย
อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู
อืม
เพราะตัวนั้นกับตัวนั้น
เครื่องก็สวยๆเลยครับนี่ โอ้
เอาลองดูตัดเครื่องมือก็ได้
เครื่องก็จะประมาณนี้เลยครับโอ้เครื่องแห้งๆเลย
ตาดูก็ได้
ไอ้ถอดแบตออกแล้ว โอ้แต่คันนี้เคยสตาร์ทแล้วเครื่องนี่นิ่มขนาดเลย
เออ
บี ดี สองห้า ครับฝาแดง
อะไรเรื่องของมึงนี่
นิสสัน โอ้ชึ่งครั้งเดียวติดอ่ะคันนี้
ครับเจ้ว
อืมช่างบอกเหยียบ
สามสี่ตันนี่คนให้เลย
เหยียบ เหยียบจนหัวฟูหมดอ่ะ
นี่ สามสี่ตันโลกเอาเลย
เออ
ฟูเลยหัวฟูเลย
ตอนเอามาผมยังเรียบครับพอกลับกลับมานี่กลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยอ๋อเหยียบได้เป็นร้อย เอาเข้าไร่เข้าสวนนะครับ
จะโซซิ่งไหมโซซิ่งจัดให้
สบายเลยครับเหล็กก็
หน้าชาเลย
หนาๆเลยครับ
นายชาเลยจะโซซิ่งไหมเป่าให้โซซิ่ง
อืม
จะมาทางไหนอะไรนี่
เสร็จเลยเนาะช่างเอ็ม
แล้วเหลือแต่งาน
ไป
ประกอบไฟ
อืมเหลือแต่งานประกอบไฟครับ เนาะ สีก็จะประมาณนี้เลยสีนี่แก้วสีเขียวเขียวล้วนครับ
นี่ขึ้นโครงแล้วขึ้นโครงแล้วจัดโครงให้แล้ว
ทางโน้นก็กำลังขึ้นโครงแล้วครับจะต่อคันใหม่แล้วครับตุ๊กตุ๊กคาดว่าอีกเร็วๆนี้แหละครับ
ขึ้นโครงแล้วขึ้นโครงให้แล้ว เอาแรงคนไหน จัดให้เลย
อ่า
นี่ลูกย่างนี่ ลูกพี่ ลูกพี่แล้วก็จริงเลย
เอ๊ะมองเลย
นี่ช่างกำลังเชื่อมครับกำลังจะขึ้นคันใหม่ครับ
เอาใจลูกมันด้วยนี่
นี่ประไทยเด้อ
อ๋อ
โดนเห็นไหนโดนนะ
ประบองดิมันเลยโย
เออ ช่างเรากำลังทำงานเข้มแข็งเลยครับ
เลยในกลุ่มแต่นะ
นั่นแหละ
นี่เขาเรียกใช้สายมือ
อืม
โอ้
คนที่โพกหัวแดงนะครับช่างเอ็ม รอนานการช่าง
โคตรนานโคตรนาน
เออ โอ้โหโคตรนานการช่างครับ
เอ๊ะรอนานไม่ได้ต้องโคตรนาน
เออรอนานไม่ได้ต้องโคตรนานการช่างครับ
ขโมย
นี่
กลาง
นะ
เลยก็พี่เอ็ม
สนใจโทรมาถามโทรมาทักแกได้ครับนี่คันนี้
ซื้อตรงไหน
กำลังจะทำขึ้นต่อใหม่ครับตุกๆกำลังไล่เชื่อมอยู่ครับ
ฮะ เนี่ย ดูยางเนี่ยไม่รู้ จะดังให้ไปซื้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
แต่คันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับนี่
พี่เอ็มดูอันนี้ให้หน่อยให้พี่จอมซื้อ เฮ้ย
อะไรของอูก็พอมีอยู่ครับนี่ โทรมาสอบถามแกได้ครับว่าสนใจ ชิ้นไหนครับนี่ ก็จะประมาณนี้เลยครับนี่อะไรครับ คอก แกก็มีอยู่บ้างครับนี่ โทรมาสอบถามได้ครับ คันนี้ก็แยกนะครับดำแกก็ขายครับ ดำแกขายหมื่นสองครับตัวดำ ใครสนใจโทรมาทักโทรมาสอบถามแกได้ครับ แกแยกอะไรให้หมดครับคันนี้ หรือว่าจะเอาไปทั้งชุดนี้เลยก็ได้ครับ โทรมาสอบถามแกได้ครับ หัวดีแม็ก กระบะดีแม็ก ฝาท้ายวีโก้ครับ นี่อะไรใหม่ๆก็มีครับนี่ ตาอนุคอนโอ้ยสีส้มนุคอนนิสันเลย
กันแอร์สองร้อยบาท
อ๋อนึกว่าของนิสสันกันชน แอล สองร้อย อืม อะไรก็มีครับประมาณนี้เลยเครื่องก็มีครับ ผมจะพาเดินเดินดูเรื่อยๆครับนี่ เพลาแกมีครับนี่ เครื่องแกมีหลายรุ่นเลยครับ นี่ครับ เครื่องครับโทรมาสอบถามแกได้นะครับอิซูซุ ฝาทองครับ รถไถแกก็มีครับ โอ้เกียร์แกมีเยอะแยะเลยครับนี่ ใครสนใจเกียร์ครับโทรมาสอบถามแกได้ครับ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกเลยครับนี่ อ๋อ นี่ครับสนใจชิ้นไหนครับโทรมาทักโทรมาสอบถามแกได้ครับ น้องแหนบนี่ครับอะไร อูชอการช่างสาขาหนึ่งครับ นี่ครับ ใครอยากได้อะไรชิ้นไหนครับโทรมาสอบถามได้ครับ โทรมาคุยกันได้ครับเผื่อแกมีเนาะ ครับนี่ครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ โทรมาสอบถามเลยครับ ภาษีหกเจ็ดเลยครับนี่ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ